คุณบอกแล้วจังหวะนี้ คำพูดนี้ก็ควรนะพี่แจ็คคำพูดผมนี่หว่า แม่งกูโดนคืนแล้วแก ดูนะดูนะดูนะ ไม่เล่นแม่งละ ครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกมของ Five Nights at Freddy's นี่นะครับผมนะขอบคุณพี่แจ็คทาง JikGame ด้วยนะที่ผมซื้อเกมให้ผมนะครับผมนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมลืมเปิด soundpad อีกแล้ว ขอเปิด soundpad แป๊บนึงนะทุกคน อ่าโอเค soundpad เปิดแล้วเรามาอยู่ในเกมของห้าคือกับพี่หมีกับเดนะครับผมนะ Five Nights at Freddy's ทู ถ้าถามว่ามันเล่นยังไงผมเคยเล่นแต่ใน iPad นะผมไม่เคยเล่นในคอมนะผมผมก็ไม่รู้ว่าเกมเฮี้ยนี่มันเล่นยังไงนะในคอม สามชาแม่งเลยดิ คือคืนแรกอะยังไงก็ไม่มีใครออกมาไว้นั่นนะคือแบบช่วงแรกๆก็ไม่มีใครออกมาหรอกก่อนจะออกมาก็อีกนานอะก็เลยมีเวลา กดเล่นแม่งเลยละกัน ง่วงโว้ย สี่โมงเอ้ยเดี๋ยว มึงมาจากไหนอะเราอะเอ้ย มาดีจากตัว โอเคเกือบตาย ให้เลยให้ฟรีจิ้งอะพี่แจ๊คโอ้เกรงใจพี่แจ๊คก็ เอาไปเล่นเลยพี่แจ๊คสักรอบดิเวลาคลิปไม่หน่อยดิ <laughs> สักคลิปหนึ่งนะพี่แจ๊ค ไม่รับคืน โอ้ <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> จบแล้ว อะไรอ่ะเดี๋ยวไฟฉายไม่ขึ้นเอ้ยเอ้ยเพนดี้มา เอ้ยเพนดี้ไปสิ ควรจะอาแชท ไป ไอชิบหายไป Get the fuck out ยังไม่ไปอีกเหมือนลุงแถวบ้านเลยแล้วไม่ไปเนี่ย กล่องเพลงมันจะหมดนะมึงไปก่อนกล่องเพลงจะหมดมึงไปก่อนกูขอร้องไป ไปเถอะได้โปรดพีท เห็นว่าคืนแรกไม่เป็นไรไง มันก็ไม่แน่เสมอไปอะพี่แจ๊คไปเถอะไปเถอะกูกราบแล้วกูกราบแล้วกูไปเถอะขอร้องไปเถอะ ใส่หน้ากากนานแล้วมันรู้นะเอาจริงอะแต่ไม่เป็นไรหรอก ไปแล้วมั้ง เออช่องแอร์เสียช่องแอร์ช่องแอร์ไหนอะ ไม่ได้ไปง่ายๆนะเหมือนรู้ถามว่ามึงยังไม่ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไกลๆเลยอันนี้ไปไกลเลยอันนี้ไปไกลเลยไม่เอาไม่เอาโอ้โหพี่หมีมาใกล้พี่หมีอย่าสนิทกับคุณไม่ต้องมาสนิทกับกูพี่หมีไปไกลตีกูขอร้องได้โปรดอีพี่หมี เย้ มึงจะคิดทำไมกูแสบดังหูแทบแตก
ว้าว
ผ่าคืนแรกสักทีดิ โอ้ย ไม่ต้องโทรกูไม่อยากฟังช่วงช่วงแรกๆเราไม่ต้องทำอะไรมากอะสำหรับคืนพวกนี้นะคืนแรกๆอะไม่ต้องทำอะไรมากก็คือเช็ค music box ขันมัน เนี่ยทั้งคืนไม่ต้องทำอะไรมากเกมเนี่ยช่วงแรกๆเว้ยไอช่วงที่แบบคืนน้อยๆอะไม่ต้องทำอะไรมากก็คืนที่แค่นี้ฮะ ส่องเปิดแอบขัน music box เปิดส่องซ้ายขวาพอบางคนอาจจะบอกบางคนอาจจะแบบเอ้ยดูกล้องอื่นด้วยนะไม่ใช่แบบผมเทคนิคผมคือแค่นี้แหละก็คือเห็นแล้วผมก็คือมึงรีใส่หน้ากากแค่นั้นอ่ะนั่นแหละผมถึงเล่นรอดมาได้ไงแล้วผมเล่นเอ้ยเบบีบีมาเหรอ กูถามจริง บอลลูนบอยมาเหรอถามจริง เอ้ยมันเสียอยู่ในท่อ Someone in the vent มีคน impostor มุดท่อมาช่วยด้วยค่ะ ไปไหนแล้ววะ ไอตัวแสบไปไกลๆเลยนะ ให้ให้ไม่ไม่ต้องมาให้กูไปไกลๆกูขอร้องไม่ต้องมาให้กูมีมีคนมุดท่อไม่ต้องมาให้กูไปไกลๆตีกูกูขอร้องเอ้ยเดี๋ยวฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ไป ไป มึงไป ไปเดี๋ยวนี้ get the fuck off ไปยังวะไปแล้วโอเค โอ้โอ้เกือบตาย ฟ็อกซี่มันต้องไล่ด้วยไฟฉายอ่ะไม่งั้นมันไม่ไปอ่ะโอ้โหเกลียดจริงๆเลยไอ้ฟ็อกซี่เนี่ย ใครมุดท่อใครเป็น impostor มุดท่อมา ไม่เอาพี่หมี พี่หมีพี่หมีมันไล่ยังไงวะลืม อีพี่หมี ขอร้องอีพี่หมีไปไกลตีนผมจะไปสุดไปสุดเถิดไอ้พวกเวร ไอ้มาทำไม ชิก้าโอ้ ทันเกือบตายความไวเป็นของปีศาจเกมเนี้ยพูดตรงๆเอ้ยพี่หมีมาอีกแล้วมาบ่อยจังวะ มุดท่อมาด้วย impostor มาโอ้ยพี่หมีอย่ามาใกล้กูไม่รักมึงไปไกลตีกู ไปนี่ตีสี่แล้วไปจะผ่านแล้วมึงไปไปเดี๋ยวนี้ไฟฉายจะหมดเอ้ย เอาปืน ไป เออ ตีห้าแล้วโว้ยอย่าเพิ่งออกไปปะเป็ด ไป ตกใจ กูตกใจ อี อี กูตกใจ โอ้ โอ้ โอ้กูตกใจเออ โอ้ ลั่นด้วยนะ โอ้ยกูจะผ่านอยู่แล้ว โอ้ fuck ใครมุดท่อ ใครมุดท่ออีกแล้วสมัยก่อนกูเล่นไม่เปิดเสียงกูไม่หลอนขนาดนี้เลยพอกูเล่นแล้วเปิดเสียงแล้วกูหลอนอีห่า อย่ามุดได้ไหม อย่ามุดได้ไหมเธอไม่เคไม่ต้องมาอยู่กูกูหลอน มีแมวแตกพี่แจ๊คเก็บพูดเป็นลางดิให้พ่อมึงอะ ความเร็วเว้ย โอ้โหพี่หมี อีพี่หมี ไปเถอะกูขอร้องกูกราบล่ะครับ โอ้โหบอลลูนบอยกูว่าแล้วให้ไหนพ่อมึงเถอะ ก็ว่าอยู่เสียงให้แม่งดังมาจากไหนวะมาเป็นตัวเลยนะมึงเนี่ย donate ได้นะเว้ยผมทิ้งผมตั้ง donate ขึ้นจอไว้ผมไม่ได้ไม่ได้ปิดนะแม่ก็มา ไอ้เหี้ยเดียวกูแตกรอบที่แล้วไอ้สัตว์ อย่า ไปแล้วได้เสียงบุตรท่อกลับอยู่ เสียงไทยน่ารักว่าพี่แจ๊คพี่ลองมาเจอไหมพี่พี่จะรู้ไหมไม่น่ารักเลยตัวมันอะตัวแม่งโคตรน่ารำคาญเลยอีบอลลูนบอยอะ กูว่าคืนหลังๆกูไม่รอดดูทรงอะนะ <coughs> ไม่น่ารอด โอ้ยไฟไม่ขึ้น เย้ แสบหู โทรมาทำไม นี่คืนที่สามแล้วไม่ต้องโทรมา แล้วคืนนี้หมดไวด้วยนะไอ้ music box แกเนี่ยชิบหายแล้วคืนนี้กูตายเพราะ puppet ได้เลยดูโซกันนะ มาทำไม มาทำไมก่อนถามงี้เดี๋ยวมาทำไมก่อน ชิบหายแล้วไฟหน้าเปิดไม่ได้ <coughs> ไปยังเนี่ย โอ้ยเหี้ย บอนนี่ มันมาไหนสามหรอ <coughs> ไอตอนนี้ได้ยังไงอะลืม ชิบหายแล้วกูตายดูทรงให้อีกแล้วให้เก่งโอ้โหบอนนี่กับฟอสซี่มาสุดรวมมาโลก เผาตาฟอสซี่ก่อนดิเดี๋ยวแม่งจำมาหากูอีกไอ้เหี้ยกูตาย ชิบหายใครมุดท่อมา อย่าพึ่งนะมึง อย่าพึ่งนะมึง อย่าพึ่ง กูขอร้องว่าอย่าพึ่ง เฮลโหลพ่อมึงอะไปไกลตีกู ให้อีกแล้วให้ทำไม กูกราบนะครับไปไกลๆเถอะ กูตายกูตาย เพื่อตีสองโอ้ เหมือนจะขาดใจตายตอนนี้พูดตรงๆ เหนื่อย รู้จักเทคนิคแบบนี้ป่ะเทคนิคจุก ไม่ต้องมายุ่งกับกูไม่ต้องมารักกู เดี๋ยวนะมึงมาอีกแล้วไฟฉายกูจะหมดแล้วฟ็อกซี่ ไอ้บอลลูนมาเอาไฟฉายกูไปปะเนี่ยไฟฉายหมดเร็วจังวะ เดี๋ยวใครมุดท่อมาอีกแล้ว มาสุกมาสุกเถอะ โอ้โหพี่หมีเวอร์ชันเก่า เฮ้ยฟ็อกซี่มาไล่ก่อนเดี๋ยวแม่งจำ ไฟฉายกูจะหมดแล้วฟ็อกซี่ขอร้องไปเถอะ <coughs> มือจะพังอะพูดตรงนะเล่นอย่างนี้แล้วมือจะพังว่ะ ทรมานมือชิบหายเล่นเล่นเกมเพี้ยได้เนี่ยวิ่งอะ เกือบตาย ถือว่ากูขอนะที่ตีสี่แล้วให้กูรอดเถอะ please ขอร้องอะกูว่าแหละครับ กูบอลนี่เตรียมมาใบบอลนี่เตรียมมาใครมุดท่อมาอีกแล้วเนี่ยมุดเก่งนะพวกมึงเนี่ยมุดซะกูนึกว่าเป็น impostor มุดขนาดนี้ มึงมาอีกแล้วไฟฉายกูจะหมดแล้วฟ็อกซี่ถือว่ากูขอนะไปไกลๆเถอะขอร้องไฟฉายจะหมดแล้วไป ใครมุดท่อไปกันอะ ใครมุดท่อมา อย่าเพิ่งมายุ่งกับกูไฟฉายกูจะหมดกูขอร้อง มึงไปไกลๆตีนกูไฟฉายจะหมดไอ้เวน เย้ โอ้ โอ้ พี่แจ็ค ผมไม่น่าเอาเกมนี้มาเล่นเลยพี่แจ็ค เล่นแล้วกูโลก โอ้กูพอได้ยัง คืนที่สี่แล้วกูจะเป็นบ้าตายแล้วเนี่ย ผมท้าพี่แจ็คเล่นได้ไหมพี่แจ็คขอขอ night ขอสักสองสองคืนที่สองเนี่ยท้าได้ปะพี่แจ็คท้าพี่แจ็คได้ไหม night สองอะเล่นได้จบ night สองอะแค่นั้นพอได้ปะถือว่าผมถือว่าผมท้านะพี่แจ็คนะลองไปอยากรู้อะเล่นได้จบอุตส่าห์ซื้อให้โอ้ เนี่ยเนี่ยมีคนทรมานผมละ ไม่เลยนะ ให้พ่อมึงอะมึงอะตัวนี้เลยบอลลูนบอยไปไกลตีนกู วิ่งแม่งเข้ามา เกือบตายสู้ๆนะทำไมกันว่าสู้ๆนะที่แม่งโคตรทำร้ายจิตใจผมเลยพี่แจ๊ค กูตาย กูตาย เอแมงโก ไป ให้ Fuck กูเล่นคืนสี่ไม่เคยผ่านเลย กูไม่ได้ขอเล่นเลย อยากเล่น มึงมานี่เดี๋ยวนี้เลยมา โอ้ยกูนี่อะไร คือเกมเนี่ย loop มันไม่เหมือนเดิมไง โอกาสโดน jump scare ที่ไม่ใช่ตัวเดิมมันสูงมากเว้ย แล้วคือผมไม่ได้ตกใจนะคือผมตกใจการ jump scare ของแม่งที่ไหนเกมเนี่ย โอ้กูทำใจไม่ได้ โอ้ยกูชาครึ่งซีกซ้ายแล้วตอนนี้ โอ้ยช่วยด้วยหัวใจมาแล้วเลยคนดี พี่แจ็คทำไมพี่แจ็คทำร้ายจิตใจน้องขนาดนี้ กูเข้าใจแล้วกูไม่ได้แกล้งพี่แจ็คเยอะเลยตอนเอาโอซิโดไปเล่นน่ะ แม่งเอ้ยกูโดนคืนแล้วหนักเลย มาทำไมบาลูบอยมึงมาทำไม คุณบอกแล้วจังหวะนี้คำพูดนี้ก็ควรนะพี่แจ็คคำพูดผมนี่หว่าแม่งกูโดนคืนแล้วแก น่ารักมากครับน่ารักกับผีที่พี่แจ็ค พี่แจ็คมาเจอเองไหมพี่แจ็คพี่แจ็คจะได้พูดออกว่าน่ารัก มึงหายยังไง แล้วคือแชร์ให้โลกรู้นะพี่แจ็คอะ คือแบบเหมือนเอาคืนอะ สนุกใช่ไหมล่ะพี่แจ็คอะ ใครแม่งมุดท่อวะไอ้นี่ก็มุดเก่งนะมึงอะไม่โดนจับไม่ทีนึงใครก็ได้กด emergency ดิ เฮ้ยอะ สัตว์ว่ากูโดนฟ็อกซี่จำ พี่แจ็คพิมพ์อะไรมาผมมองไม่เห็นหนุกหนุกหนุกตรงไหนพี่แจ็คขอร้อง ขอร้องอ่ะอันนี้แม่งก็ไฮกูเก่งนะมึงเนี่ย มึงอะหลอกหลอนดักกว่าฟ็อกซี่อีกแล้วมึงอะบอดี้บอยพูดตรงๆเลยนะ ฟ็อกซี่มันต้องใช้ไฟฉายไล่ไงถ้ามันรุนแรงขึ้นคือมันใช้ไฟฉายไม่ได้ไง คือตายอ่ะ เสียตัวแหละ โอ้ยไฟฉายหมดไปแล้วสองขีดแล้วเนี่ย ตีสามอะนะ ไฮเก่งเนอะอีอ่ะ ตีสี่แล้วโว้ยอย่าเพิ่ง รู้จักการ reflex เซลวีป่ะล่ะคุณ reflex เยอะกว่าเกมยิงปืนอ่ะกูพูดเลยมาดิมา reflex กูยิ่งกว่าเกมยิงปืนอ่ะมาดิมา โอ้กูแตกกูตายอีเหี้ย ตีสี่แล้ว ฟ้า อีเหี้ยมาทำไม
Will not let them win. I won't stop till the end. No.
เปิดอะไรดูเปิดอะไรดู ดูนะดูนะดูนะ <laughs> ไม่เล่นแม่งละ โอ้กูจะเป็นลมกูพักก่อน หายใจไม่ทั่วท้อง พี่แจ๊คเหมือนพี่รู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงแล้วอยากแก้ผมอ่ะ